มาแล้ว มาแล้ว อ๋อ คือพิลึกแท้นี่ อ๋อ ใหญ่ๆ แบบนี้ โอ้ มาคือเก่าครับ ลงห้วยลงฮู ข้าวน้ำจำปาแล้วล่ะครับ มื้อนี้พาเอฟซีมาหาเบ็ดเอี่ยนก่อน ใส่เบ็ดเอี่ยนก่อน บ่ได้พบกันโดน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจคือเก่าแล้วครับเด้อ นี่ ผมมายามจั่นมื้อนั้นครับ อยู่ข้างจั่นเลยนี่ ฮูที่ผมเห็นไว้แล้วแหละ ฮูใหญ่เติบ อยู่นี่เลยนี่ นะ นี่ละ เบ็ดกับเบ็ดนี่ครับ สายกะพันเอาเองดอก เบ็ดกับเบอร์ใหญ่เติบอยู่ เบอร์ 14 เนาะ 14 บ่บอกยี่ห้อ ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะครับเด้อ บ่ได้ตอบแชทก็อย่าโกรธอย่าเกลียดเด้อ เพิ่งมีเวลานี่ หนุ่มทิพย์ก็เฮ็ดนำข้าวนำน้ำ จัดการโลดมื้อนี้ โอ้ย พี่ครับ นี่แหละ มันอยู่วังนี่แหละ ฟองอากาศมันขึ้นนะ นี่ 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 กำลังขึ้นมานี่ คามือสิแม่เนาะ ครับ อยู่วังนี้นะครับเนี่ย จะกินอยู่บ่ เดี๋ยว สังเกตเบิ่งก่อน ผมยามจั่นดังนี่นะครับ มื้อเช้านี่ได้สองตัว ตัวใหญ่เข้าคู่เลย อ่ะ เดี๋ยว ซ่อมเบิ่งนะครับ ผมจะดักถ่าอยู่นี่เลย ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่ เอาพอได้กินนะ ฮะ เฮ้ย นั่งถ่าอยู่นี่เลยตากล้อง นี่นะครับ ผมจะดักรอนั่งถ่าอยู่นี่นะ สิเอาเป็นตัวๆ ไปเลย บ่หลายครับ เอาพอได้กิน สายมัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มทิพย์นะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้หนุ่มทิพย์นำแด่ เพิ่งแล้วเวียกแล้วงาน เพื่อจะได้มาหากินลงห้วยกะ จอบเบิ่งอยู่นี่ละ กินแล้วครับ กินแล้ว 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 ลากแล้วครับ ลากแล้ว กินแล้ว ตากล้อง กินแล้ว กินแล้ว ลากสายแล้วครับ มีอาการละสายพุ่นนะ ลากละ ลากละ มา กิน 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 ลากแล้วครับ นิ่ง สงสัยสุดละ เอาละตากล้องนะ กินละ กินละ โอ้ กำลังกลืน ตากล้องนี่ สิทื่นแล้วนี่ มาถ่าย มาถ่าย จัดเลยครับบัดนี้ คือจะกลืนแล้วนะ ผมว่า โอ้ย อยู่ อยู่ อยู่แล้ว อยู่แล้ว บัดนี้ บ่ได้มีหยังครับ เหง้าไม้ล้วนๆ ลงไปกับครับ ปิงหลายแฮงเลย ห้วยนี่ผู้ แค่มือลงไปแป๊บเดียวจับละ สุดยอดเลยแบบนี้นะมัน โอ้ย อยู่ครับ โอ้ย เข้าเหง้าไม้เฮ้ย ป๊าด แน่นแท้นี่ มีแต่ปิงพู้นนะ หลายแท้ อุ้ย อันนี้ปลาไหลนี่ลงปิงได้แบบนี้เนาะ เอามาแล้ว มาแล้ว อ๋อ คือพิลึกแท้นี่ อ๋อ ใหญ่ๆ แบบนี้ โอ้ เบิ่งพุ่นน้องบาดนี่ โอ้ ออกตากล้องบาดนี่ ใหญ่ของแท้หวะ นั่น อุ้ย บ่ได้ธรรมดา นี่ครับ ใหญ่แท้ นี่ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ได้นี่ ใหญ่ เหลืองเอิ่มเติม สุดยอด พอได้อยู่ได้กินคือเก่าหั่นละ ฮะ อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มทิพย์นะครับ เป็นกำลังใจให้หนุ่มทิพย์นะครับ คอมเมนต์มาได้ครับ ตอบบ่ทันก็อย่าว่าเด้อ อยู่ดีมีแฮงนะครับเด้อ เอฟซีเด้อ มันๆ คือเก่า